สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดบางใหญ่นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณใกล้ๆ 16 นาฬิกาแล้วครับ เราจะเข้าไปดูภายในตลาดกันนะครับ เครื่องดื่มครับ น้ำมะพร้าว น้ำลำไย น้ำใบบัวบก นี่ชาบูนะครับ นี่ก็เป็น พวกยำเหมือนกันครับ ชานมไข่มุกครับ ก่อนจะเข้าตลาดตรงนี้ก็จะมี แผงลอยที่ขายพวกอาหารนะครับ ของใช้เสื้อผ้า แมสก็มีครับ ผลไม้ น้ำคั้น สเต๊ะครับ ข้าวโพดปิ้งครับ ครับเรากำลังเข้าไปในตลาดแล้วครับ นี่ก็ขายพวกเกี่ยวกับ อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับมือถือนะครับ ครับเกี่ยวกับมือถือเต็มไปหมดเลยครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าของตลาดนะครับ ในบริเวณตลาดบางใหญ่นะครับ ที่อยู่ติดกับถนนเลยครับ ก็มี บริเวณให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ ก็คนก็พอมีครับ เพราะว่ายัง ไม่ถึงเวลาอาหาร มีซุ้มของพวกอาหารตามสั่ง ครับ พวกก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย นะครับ น้ำเครื่องดื่มต่างๆก๋วยจั๊บนะครับ พร้อมครับ แล้วก็ ตรงนี้มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ โอ้วินนี่ใหญ่มากครับ วินนี่ใหญ่จริงๆครับ เราจะเข้าไปด้านในกันครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มตั้งครับ ไก่ย่าง5ดาวก็มีนะครับตรงนี้ ทุเรียนแกะครับหมอนทองโลละ180พวกหมูปิ้งนะครับ พวกไก่ย่างหมูย่าง ต้มแซ่บครับ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเหมือนกัน <coughs> หมูทอดครับ ขนมโดนัท ชาเฉาก๊วยนมสด นี่แกงเห็ดนะครับ โอ้นี่ก็ พวกต้มยำปลา ทำกันใหม่ๆสดๆเลยครับ โรตีสายไหมนะครับ แกงต่างๆครับ พวกขาหมู โอ้อันนี้น่าสนใจครับ คง อร่อยขายดีลูกค้าเยอะเลยครับ บัวลอย แกงส้มชะอมไข่ เครื่องดื่ม ไก่ทอด ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีนะครับ ครับเราจะเข้าไปดู ตลาดตรงกลางซึ่ง ขายอาหาร แล้วก็พร้อมทั้งมีที่นั่งรับประทาน คนพอสมควรเลยนะครับ ในขณะที่ตอนนี้เป็น บ่าย 4 โมงเย็นครับ มี ซุ้มอาหารเยอะครับทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวต้ม นะครับ บะหมี่เกี๊ยว ราดหน้านะครับ ข้าวคลุกกะปิ ร้านน้ำครับโจ๊กก็มีนะครับ เกาเหลาก็มีครับน้ำเต้าหู้ก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่ง ข้าวมันไก่ก็มีครับสุกี้ก็มี ครับทีนี้เลยไปทางด้านนู้นนะครับซึ่งมีที่นั่งรับประทานเหมือนกัน ก็เป็น อาหารตามสั่งครับ ส้มตำ ครับคนพอสมควรเลยนะครับ ครับก็สเลอบี้นะครับ โดนัท ชาบูเสียบไม้ ข้าวแกงครับ มีสารพัดแกงเลยนะครับ ตรงข้ามมีเบอร์เกอร์ด้วยครับกระเพาะปลาก็มีครับ เราจะเดินเลยไปออกด้านนู้นนิดนึงนะครับ เรียกว่าใครมาที่ตลาดบางใหญ่นี่ หิวข้าวเมื่อไหร่ก็มากินได้ครับ ขนมครกสูตรโบราณ ก็ดูน่าสนใจครับ ครับนี่ก็เป็นพวกยำนะครับ หัวหมูก็มี กุ้งย่างหอยแครงลวก ปลาย่าง ผัดไทยโบราณครับ นี่ก็กระเพรา เมนูยอดนิยมของไทย ข้าวสวยก็มีนะครับทั้งข้าวธรรมดาข้าวขาว ข้าวเหนียว นี่ก็น้ำตาลสดครับเครื่องดื่ม ครับพอหันกลับมาด้านนี้ ก็มี ซุ้มอาหารเยอะนะครับ โอ้ที่นี่ของเยอะมากครับตลาดบางใหญ่ ครับ คนก็เดินกันพอสมควรถ้าเกิดเป็นช่วงสัก 18 นาฬิกาหรือค่ำๆนี่คนแน่นเลยครับ กล้วยปิ้งมันญี่ปุ่นนะครับ ครับนี่ก็กับข้าวครับโอ้หอยลายผัด มาหอยลายกระทะใหญ่ครับ ทั้งซุ้มนี่เขาขายหอยลายผัดอย่างเดียว ครับปลาทูครับ ทั้งปลาทูทอดปลาทูนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวหลอด นี่ก็เป็นพวกของทอดนะครับ ซูชิ กับข้าวถุง กับข้าวพร้อมข้าวใส่กล่องพร้อมรับประทานเรียบร้อย ยำครับ สารพัดยำ ส้มตำ ซูชิครับ ผลไม้ตามฤดูกาล มีแทบทุกชนิดครับ ราคาโอเคนะครับ ไม่แพงครับ หางหมูกรอบ ปลาทอดครับ ส่วนนี้ปลาซาบะย่าง กับข้าวนะครับ กับข้าวครับ น้ำใบเตย ผัดไทยคั่วไก่ ครับเลยไปด้านหลังก็ยังมี ซุ้มอาหารอีก ตลอดไปเลยครับ
เครื่องดื่มทั้งหมดนี้ คุณลูกค้าสามารถเลือกระดับความหวาน
แถวแถวนี้เป็นชุมชนใหญ่ครับ ขายของขายนี่เยอะมากครับ นี่ก็ร้านผลไม้ ครับ ผลไม้เช่นกันครับ เป็นพวกของกินทั้งนั้นเลยครับ พวกของกินเยอะจริงๆ น้ำปั่นครับ ครับโอเคก็หมดตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เราอ้อมมาอีกด้านหนึ่ง <coughs> ข้าวมันไก่ครับ แกงปักใต้ครับอาหารปักใต้น่าอร่อย หมูย่างน้ำตก นี่ก็แกงเหมือนกันครับ ผู้คนก็เดินกลับบ้านก็หิ้วกันคนละ 3-4 ถุงนะครับกลับไปทานที่บ้าน ต้มแซ่บ น้ำถั่วปั่นน้ำผลไม้ปั่น ขนมโดนัทนะครับ ตรงนี้มีผักด้วยครับ แบ่งเป็นกำๆเรียบร้อย ยำครับสารพัดยำเลยครับ โอ้กับข้าวนี่ เยอะมากๆครับ ขนมหวานครับ
อะไรนะ
ลุยสวนครับ ครับพอเราเดินเลยเข้ามาลึกอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะ เป็นตลาดผ้าครับในบริเวณตลาดบางใหญ่เนี่ยนะครับ เสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยครับแถวๆนี้เสื้อผ้า ของใช้ ชนิดต่างๆนะครับ ครับเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เดินตรงไปก็เป็นพวก ข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดครับ พวกสังฆภัณฑ์พวก ของใช้ในบ้านในครัว ดอกไม้ ครับ ดอกไม้ชนิดต่างๆมีทั้งค้าปลีกค้าส่งครับ ทางนี้ก็เป็นพวกรองเท้าชนิดต่างๆนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆครับตลาดที่เราดูไปนี่เป็นตลาดน่าซื้อนะครับ ขายสินค้าได้มาตรฐานมอก.ครับ เลยเข้าไปอีกก็มี อีก2ตลาดย่อยนะครับ ครับเราจะไปดูกันสักนิดหนึ่งคือต่อเนื่องมาจากตลาดด้านนี้นะครับ มีห้องน้ำ ผู้ชายผู้หญิง ใหญ่เลยครับ ครับ ครับภายในก็มีพวกอาหารการกินนะครับ มีข้าวของมี เครื่องใช้ต่างๆนะครับมีที่นั่งให้ ครับมี อาหารการกินหลายอย่างครับ เลยไปด้านหลังก็ยังมีอีกนะครับเนี่ย โอ้โห ตลาดบางใหญ่นี่ ใหญ่สมชื่อเลยครับ โอ้โหใหญ่มากครับเป็นพวก ผักผลไม้เต็มไปหมดเลยครับ กับผักผลไม้เต็มไปหมดราคาไม่แพงด้วยนะครับ เพื่อนๆครับเราก็ได้ <coughs> เข้าไปชมตลาดบางใหญ่นะครับ ที่ใหญ่ครับมีตลาดหลายตลาดอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ ก็ทั้งของกินของใช้ ของกินปรุงสุกอาหารขนมผลไม้เยอะมากครับ ครับเป็นตลาดที่ มีครบทุกอย่างเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยแชร์ให้คนที่รักด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ